งบ 5,000 บาท ซื้อหูฟัง True Wireless รุ่นไหนดี วันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากเพื่อนคนหนึ่งครับที่กำลังจะซื้อหูฟัง True Wireless แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ มันก็เลยมาปรึกษาผมว่าเฮ้ยช่วยเลือกหน่อยอ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ข้อจำกัดของเราและความต้องการของเราว่าเราต้องการอะไรนะครับ หลักๆก็มีอยู่ 2 อย่างก็คือ เรามีงบเท่าไหร่ ซื้อไปเพื่ออะไร แล้วพอเราได้ข้อที่2เนี่ยซื้อไปเพื่ออะไรเราก็จะได้ข้อต่อๆมาเรื่อยๆนะครับโอเค เรามาดูพร้อมกัน ข้อแรกของเพื่อนผมเนี่ยคือมีงบอยู่ประมาณ 5,000 บาท บวกลบนิดหน่อย แล้วข้อ 2 ก็คือมันบอกว่ามันอยากได้ไปฟังเพลง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันจะใช้ไปฟังเพลงเนี่ยเราก็ต้องเลือก หูฟังที่มันเหมาะกับฟังเพลงถูกไหมหูฟัง True Wireless ตอนนี้มันก็จะมี 2 แบบก็คือแบบ earbud แล้วก็เป็นแบบ in ear ก็คือยัดเข้าไป ทีนี้หูฟังที่เหมาะกับฟังเพลงเนี่ยผมว่าแบบ in ear น่าจะเหมาะกว่า เพราะมันค่อนข้างที่จะบล็อกเสียงภายนอกได้ดีกว่า ทีนี้พอเราได้ 3 ข้อแล้วเนาะก็คือราคา 5,000 บาท ใช้สำหรับฟังเพลง ลักษณะแบบ in ear ในส่วนของหูฟังหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ แต่อาจจะมีข้อ 4 ข้อ 5 มาอีกนิดหน่อยในเรื่องแบตเตอรี่ใช้ได้นานเท่าไหร่ ชาร์จซ้ำได้เท่าไหร่ แล้วก็เรื่องขนาดเนี้ยอันนี้ก็เป็นของแต่ละคนว่า สะดวกยังไง บางคนเป็นคนที่มีกระเป๋าข้างพก บางคนไม่มีเนาะพกใส่กระเป๋ากางเกง ก็อาจจะต้องการอันที่เล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เราก็จะ list ได้คร่าวๆ5ข้อก็คือราคา ลักษณะการใช้งาน รูปแบบแบตเตอรี่ และก็ขนาดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาพร้อมๆกันเลยครับ โอเคนะครับ จากที่ผมลองหาข้อมูลมาพักใหญ่ๆเนี่ย ผมก็เจอตัวที่มันตรงโจทย์กับความต้องการของเพื่อนผมนะครับ ที่ผมคิดว่ามันตรงนะ ไม่รู้มันจะตรงกับผมหรือเปล่า มันก็เจออยู่ประมาณ 3 ตัวหลักๆครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปเนี้ยผมจะไม่พูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงมิติเสียงอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าหูฟังระดับราคาอย่างเงี้ยคือเสียงมันดีอยู่แล้ว แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงกันเนี่ยมันเข้าใจยาก เอาเป็นว่า ทุกคนดูคลิปนี้จบเนี่ยแนะนำนะครับ จะซื้อหูฟังต้องลองฟังนะครับ อย่าดูรีวิวแล้วซื้อนะครับ อย่าหาทำนะครับ ดูจบแล้วต้องไปลองฟังก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยตัวนี้ใช่ที่เราชอบไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้มันก็สามารถปรับได้แหละเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอีกนิดนึงนะเราจะไม่ลงลึกเรื่องมิติเสียงเรื่องอะไร เพราะว่ามันไม่เห็นภาพครับ ก็คือตัวแรกเลยเนี่ยคือเจ้า Sony WF-1000XM3 โอ้ชื่อโคตรยาว ส่วนตัวที่ 2 เนี่ยก็คือเจ้า Bose Soundsport Free อีกตัวหนึ่ง นี่ Harman Kardon นะครับ Harman Kardon Fly คร่าวๆก็จะเจอ 3 ตัวนี้ครับ หรือหลายคนอาจจะถามเฮ้ยแล้วทำไมอย่างนี้ไม่แนะนำให้ตรงแบรนด์ล่ะ อย่างเช่นใช้ iPhone ทำไมไม่ใช้ AirPods Pro ใช้ Samsung ทำไมถึงไม่ใช้ Galaxy Buds เพราะว่าจากที่ผมหาข้อมูลและอ่านรีวิวมานะครับ คือพวกตัวที่มันตรงกับรุ่นตรงกับโทรศัพท์ครับ ส่วนใหญ่เสียงมันจะสู้พวกแบรนด์นอกค่ายไม่ได้ คือมันจะได้ในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานที่มันตอบสนองกันแบบค่อนข้างเกือบ 100% นะครับ ระบบนู่นนี่นั่น Siri อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถามว่าเสียงมันสู้พวกแบบข้างนอกได้ไหม ส่วนใหญ่จะสู้ไม่ได้ถ้าเทียบราคากันนะแบบอย่าง AirPods Pro 9,000 8,000 เงี้ย อาจจะสู้ Sony ราคาต่ำกว่า 4-5,000 ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ Samsung Galaxy 6,000 8,000 ก็อาจจะสู้พวก Bose Sennheiser Harman ไม่ได้นะครับ ก็เลยจะตัดพวกแบรนด์ค่ายไปเลย เท่าที่ผมหามาก็จะมี 3 ตัวนี้ รุ่นนี้ราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6,000 เนี่ย 8,900 แต่ราคาเนี่ยมันก็ลดมาอยู่ประมาณ 4,900 5,500 4,400 ก็แล้วแต่สะดวกว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้อาจจะเห็นว่าเฮ้ยเกินงบนี่ 8,900 คือผมลองหาเมื่อกี้ครับ 8,900 8,900 แต่มันมีอยู่เจ้าหนึ่งเนี่ยครับใน Shopee ขายอยู่ 4,400 3,900 แต่จากที่อ่านคอมเมนต์คือมันเป็นเหมือน pre-order ครับ น่าจะเป็นของแท้แต่หิ้วเนาะ เพราะว่าจากดูรีวิวเนี่ยค่อนข้างดี ค้าตรงปกของแท้เสียงดีประทับใจนะครับ โอเค เราก็เจอตัวหนึ่งที่ราคาถูกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาศูนย์ไทยผ่านตัวแทนจำหน่ายที่เป็นของไทยจริงๆ ก็อยู่ที่ 8,900 อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเกินงบไปนิดนึง 200 บาท ก็ยังน่ารักอยู่ ราคายังได้ เนี่ยครับ คร่าวๆก็จะเจอ 3 ตัวนี้หลังจากเรื่องราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่ 2 คือเพื่อการฟังเพลงนะครับ หูฟังทั้ง 3 รุ่นที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ in ear ทั้งหมดเลยนะครับ ดูจากเนี่ยครับ อย่างเงี้ยคือหูฟัง in ear นะครับ คือมันจะยัดเข้าไปข้างในหูแล้วมันจะบล็อกเสียงภายนอกได้ดีมากเนี่ยนะครับ Harman Kardon ก็จะเป็นแบบ in ear ส่วนเจ้า Sony ก็จะเป็นแบบ in ear เหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบ in ear เหมือนกัน มาดูของ Bose บ้าง ของ Bose ก็ in ear เหมือนกัน เห็นไหมนี่ in ear in ear เนี่ยมันจะบล็อกเสียงภายนอกและทำให้เราได้ยินเสียงเพลงที่ชัดขึ้นนะครับ มันเลยเหมาะกับการที่จะเป็นหูฟังสำหรับฟังเพลงมาก แต่ถ้าเจ้าพวก earbud เดี๋ยวผมเปิดพวก earbud ให้ดู พวก earbud จะหน้าตาอย่างนี้ครับ เนี่ยพวก earbud จะเป็นอย่างนี้คือมันจะไม่ได้อัดเข้าไปในหู มันจะทำให้ยังมีเสียงภายนอกอะครับ เข้ามาแทรกประมาณนี้นี่คือ earbud ทั่วไป เมื่อกี้เราพูดถึง 3 ข้อไปแล้วเนาะก็คือเรื่องราคา เรื่องลักษณะการใช้งานและเรื่องรูปแบบของหูฟังนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงข้อ 4 ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เรามาพูดถึงจุดเด่นของแต่ละตัวก่อนดีกว่าว่า แต่ละตัวมีจุดเด่นยังไงทำไมผมถึงเลือกมันมานะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนครับ จุดที่น่าสนใจของเจ้า Sony เนี่ยครับเขาเคลมว่าเขาเป็นหูฟังสำหรับฟังเพลง ที่น่าสนใจของมันเนี่ยคือมันมีระบบ Active Noise Cancelling ครับระดับ High End Active Noise Cancelling คืออะไร Active Noise Cancelling เนี่ยมันก็คือระบบที่แบบ ตัดเสียงรอบข้างของเราอะครับ คือเราใส่ปุ๊บลำพังแค่หูฟัง in ear เนี่ยมันก็ตัดเสียงภายนอกค่อนข้างดีอยู่แล้ว ระบบ Active Noise Cancelling เนี่ยมันจะมีไมโครโฟนคอยจับเสียง ambient ข้างนอก แล้วเหมือนปล่อยคลื่นตรงข้ามออกมาทำให้แบบหักลบกันแล้วแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามเขาก็จะมีระบบช่วยให้ได้ยิน เวลาจะคุยใครก็กดปุ๊บได้ยินอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันว่ามันเป็นยังไง
แต่เมื่อเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ ถือว่าเสียงรอบข้างเนี่ยลดลงไปเกือบๆถึง 80%เลยทีเดียวบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ
นี่แหละครับ
เทียบเท่ากับรุ่นใหญ่ได้เลย และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ยกจากรุ่นใหญ่มาเลยคือ Quick Attention หรือการฟังเสียงภายนอกชั่วคราวโดยไม่ต้องถอดหูฟังนะครับ ใช้งานง่ายๆ โดยการแตะที่หูฟังด้านซ้ายค้างไว้ มันก็จะเบาเพลงที่เราเล่นอยู่ และก็รับเสียงจากภายนอกเข้ามา
อันนี้คือจุดเด่นของเจ้าตัว Sony ตัวนี้นะครับ ในเรื่องตัดเสียง ต่อมามาดู Bose ครับตัวที่ 2 Bose เนี่ยจุดเด่นของ Bose คืออะไรคือตามชื่อรุ่นเลยครับเขาเป็น Bose Soundsport Free นะครับ ก็คือรุ่นนี้นอกจากจะเสียงดีแล้วนะครับ ยังเน้นในเรื่องการออกกำลังกาย สังเกตได้จากการที่เขาออกแบบมาให้มันมีเหมือนกับเนี่ยครับหนอกเรียกว่าอะไรอะ แง่งสักอย่างหนึ่งมาเกี่ยวเกาะหูได้ดีนะครับ ออกกำลังกายหนักๆ วิ่งแรงๆ ตัวนี้น่าจะทำได้ดีกว่า แล้วเขามีการกันน้ำ เนี่ยครับเขากันน้ำได้ถึง IPX4 ซึ่งตัว Sony ไม่มีนะครับ มีสีเลือกเยอะด้วย แล้วแต่คนชอบนะเรื่องพวกนี้เนี่ยครับ สังเกตว่ารูปโฆษณาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬา ก็คือตัวนี้เหมาะมากๆคนที่แบบเล่นกีฬาที่ต้องใช้การกันน้ำดีๆ การใส่หูแน่นๆนะครับ นอกจากเรื่องออกแบบมาเพื่อออกกำลังกายแล้วเนี่ย อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมโคตรชอบเลยอ่ะ คือ Bose อ่ะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าทั้ง 3 ตัวนะครับ ทั้ง Sony ทั้ง Bose ทั้ง Harman Kardon เนี่ย มีแอปพลิเคชันของตัวเองไว้ปรับแต่งนู่นนี่นั่น แต่ Bose เนี่ยพิเศษกว่าคือเขามีการค้นหาหูฟังเว้ย คือเหมือนกับว่าพอเราจำไม่ได้ว่าเราหูฟังวางไว้ที่ไหนข้างไหนไว้ตรงนู้นข้างนี้ไว้ตรงนั้นนะครับ เขามีแอปพลิเคชันตามหาหูฟังอ่ะ แล้วถ้าเกิดเปิดแผนที่แล้วจะหาไม่เจอแม่งปล่อยเสียงได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน
Find My Buds หรือหาหูฟังของฉันนั่นเอง ซึ่งจากการทดสอบนั้นถือว่าบอกพิกัดได้อย่างแม่นยำอีกทั้งยังสามารถเล่นเสียงแจ้งหูฟังข้างที่หายไปได้อีกด้วยครับ
เนี่ยครับ
โดยเสียงแจ้งเตือนจะเป็นลักษณะนี้ฮะ
เป็นไง เนี่ยครับ น่าสนใจไหม มาดูตัวต่อไปก็คือเจ้า harman Kardon นะครับ harman Kardon Fly ตัวนี้จะบอกว่ามันไม่โดดเด่นในด้านใดเลยระบบ Active Noise Cancelling ก็ไม่มี หูฟังเขาก็ดูทรงธรรมดา แต่จุดด้อยของเขาเนี่ยแหละคือจุดเด่น ต้องพูดอย่างนี้ คือเขาอ่ะกันน้ำได้ถึง IPX5 นะ ดีกว่าเจ้าตัว Bose อีกอ่ะ คือ Bose อ่ะกันได้แค่ IPX4 เองอ่ะ แต่เจ้าตัว Harman Kardon อ่ะกันได้ถึง IPX5 แต่ผมมองว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก มันไม่ได้ต่างกันมาก อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีระบบ Active Noise Cancelling เหมือนของ Sony อะครับ แต่ตัวเนี้ยเขามีระบบ Ambient Aware และ Talk Through คือเข้าใจว่าเขาคงคิดว่าหูฟังประเภทแบบ In Ear มันตัดเสียงรอบข้างได้ดีอยู่แล้ว มันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องตัดไปมากกว่านี้ เขาเลยใส่ระบบ Ambient Aware ขึ้นมาก็คือเป็นระบบที่แบบไมค์รับเสียงข้างนอกมาแล้ว เหมือนกับปล่อยให้แบบ เสียงข้างนอกผสมกับเสียงเพลงนิดนึง ให้คนฟังรู้สึกไม่อึดอัดอะไรเงี้ยครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ Talk To ครับ เป็นโหมดที่เมื่อต้องการสนทนากับผู้คน ก็สามารถเปิดเนี้ยคือมันจะลดเสียงเพลงได้อย่างรวดเร็วครับทำให้เราได้ยินเสียงคนข้างนอกง่ายขึ้น นี่คือจุดเด่นของเขา แล้วก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ออกกำลังกายนะครับ ดูจากรูปทรงเนี่ยไม่ได้สปอร์ตเหมือนเจ้า Bose แต่ กันน้ำได้ดีกว่า เอากับเขาสิ เราก็พูดถึงจุดเด่นของแต่ละตัวไปแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยแต่ละตัวมันยังไงนะฮะ เจ้าตัว Sony ก่อนเลยแล้วกัน ตัว Sony เนี่ยตัวหูฟังนะครับ ออกมาจากเคสเสียบฟังต่อเนื่องเนี่ย สูงสุดได้อยู่ 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดโหมด noise cancelling แต่เราเปิดโหมด noise cancelling เนี่ย จะอยู่ได้ 6 ชั่วโมง นะครับ ก็ถือว่ายาวนานทีเดียว และชาร์จซ้ำได้อีก 3 รอบ นะครับ 3 รอบในโหมดธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ 24 ชั่วโมง ก็คือรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้โหมดธรรมดาสามารถฟังได้ถึง 32 ชั่วโมงนะครับ นานมากเลยทีเดียว แล้วเขาก็จะมีระบบชาร์จเร็ว ชาร์จ 10 นาทีฟังได้ 90 นาที ส่วนเจ้าตัวที่ 2 เจ้าตัว Bose หูฟังนะครับ สามารถฟังได้ 5 ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จซ้ำได้อีก 2 รอบก็คือ 10 ชั่วโมง ก็คือรวมๆแล้วแค่ 15 ชั่วโมงเอง แพ้ Sony แบบย่อยยับเลย แต่เขาก็มีโหมดชาร์จเร็วเหมือนกัน ก็คือชาร์จ 15 นาที ฟังได้ 45 นาที ก็คือชาร์จนานกว่า Sony เนาะ แต่ว่า อยู่ได้น้อยกว่า เจ้าตัว Harman Kardon เนี่ยครับเขาบอกว่าหูฟังใช้ได้ 6 ชั่วโมงเหมือนกัน และเคสสามารถชาร์จซ้ำได้อีก ประมาณ 14 ชั่วโมง ก็คือมันจะทำให้มันใช้งานได้ประมาณ 20 ชั่วโมง ก็คือ ยังแพ้ตัว Sony ก็คือ Sony อันดับ 1 นะครับ 32 ชั่วโมง Harman Kardon อันดับ 2 นะครับ ประมาณ 20 ชั่วโมง แล้วก็เจ้า Bose ที่โหลเลยก็คือประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องขนาดนะครับ ขนาดและสีสันอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ว่าตัวไหนมันขนาดประมาณเท่าไหร่ แต่เจ้าตัว Harman Kardon เนี่ยรู้สึกว่าผมจะหาข้อมูลไม่เจอว่ามันขนาดมันเท่าไหร่นะครับ และจากที่เลือกมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้าถามว่าผมจะเลือกตัวไหนให้เพื่อนนะครับ ตอบไม่ยากเลยครับ ในที่นี้ก็คือผมจะเลือกตัว Sony ตัวนี้ให้เพื่อนครับ Sony WF-1000XM3 ครับ ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ของเพื่อนผมเนี่ยคืออยากได้หูฟังที่ไว้ฟังเพลงนะครับ จากที่ผมดูรีวิวมาหลาย ๆ ที่ หรือว่าจะเป็นเว็บจัดอันดับหูฟังที่น่าใช้ประจำปีนู้นปีนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะติดแทบจะทุกการจัดอันดับเลยฮะ คือเจ้าตัวนี้นอกจากที่เสียงมันจะดีแล้วนะครับ มันยังมีระบบเซ็นเซอร์การใส่การถอดนะครับ คือพอถอดหูฟังปุ๊บเพลงที่เล่นอยู่จะ pause ทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ปุ๊บก็จะเล่นต่อ ซึ่งในอีก 2 ตัวครับ ไม่มีฟังก์ชันนี้ เรื่องแรก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มัน ชนะครับ ก็คือ ไมค์ของเจ้าตัวนี้ครับ ดีมากๆ นอกจากเราซื้อไว้ฟังเพลงแล้วเรายังสามารถ คุยกับคนอื่นรู้เรื่องด้วย คือปัญหาหลักๆของหูฟัง True Wireless คือไมค์มันจะไม่ค่อยดีอะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ไมค์มันดี แล้วมันมีไมค์อยู่ทั้งสองฝั่งทั้งข้างซ้ายทั้งขวา สามารถใช้ตัวไหนในการพูดคุยได้ ต่างจากเจ้าตัว Bose ที่ไมค์จะมีอยู่แค่ด้านขวาด้านเดียว เวลาจะคุยโทรศัพท์ต้องเอาด้านขวามาคุยด้านขวามาคุยอย่างเงี้ยครับ คือบางทีเราใส่นานๆเราปวดหูขวาเราอยากจะไปเปลี่ยนใส่หูซ้ายอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการชี้เป้าหูฟัง True Wireless สำหรับฟังเพลงในงบ 5,000 บาท ตัวไหนที่คุ้มที่สุดสำหรับผมนะครับสำหรับผมขอย้ำว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนที่น่าสนใจในเรทราคาใกล้ๆกันเนี่ย มาเม้นบอกกันได้นะครับ มาแชร์เป็นข้อมูลกันเผื่อใครที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อหูฟัง True Wireless เนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะ ส่วนเรื่องรายละเอียดสินค้าคลิปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ลิงก์เผื่อใครอยากจะดูตัวเต็มๆ ในตัวเต็มๆเนี่ยเขามีการอธิบายด้วยครับว่ารุ่นนี้เสียงยังไง รุ่นนี้เสียงยังไง ซึ่งเป็นจุดที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะฮะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมช่วยแนะนำหรือช่วยเลือกซื้ออะไรเนี่ยก็ พิมพ์บอกได้นะครับ ถ้าไม่เกินความสามารถ ผมจะมาทำคลิปแนะนำให้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไร ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ